งข้อมูลดีๆนะคะ ความรู้ดีๆจากโค้ชวิทยากรของเรานะคะ ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะคะ หนุ่มเมืองพิจิตรชีวิตไม่เคยเรียบหรูนะคะ ลูกชาวนาชีวิตเกิดมาอยู่กับเกษตรมาตลอดนะคะ ท่านก็ได้จบนะคะ มหาวิทยาลัยนะคะ ด้านการกีฬาเนาะจาก จังหวัดสุโขทัยนะคะ แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็มีโอกาสได้เข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายนะคะ ได้มารู้จักตั้งแต่ปี 2552 นะคะ ก็อยู่ในเครือข่ายเนี่ยมาทุกยุคทุกสมัยเลยนะคะ จนปัจจุบันนี้นะคะ ท่านก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ที่ เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ทางด้านเกษตรนะคะ ซึ่งอยู่ในวงการปุ๋ยยานะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเนี่ยมา 5 ปีนะคะ ซึ่ง ท่านก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ เป็นโค้ชอีกคนหนึ่งที่มีความรู้ประสบการณ์นะคะ ไม่ว่าจะทางด้านธุรกิจเครือข่ายก็ดีนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ในเรื่องของ พืชในเรื่องของปุ๋ยก็ดีนะคะ ซึ่งท่านก็จะได้มาแบ่งปันความรู้ให้กับเรานะคะ ในหัวข้อเกษตรยุคใหม่นะคะ เป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากลุงนินหรือโค้ชนินรัฐวัฒน์ธีรพัฒน์นพคุณของเรานั่นเองนะคะ ขอส่งมอบไมค์ให้กับพี่นินเลยค่ะ เช้านี้พร้อมไหมคะ
ครับขอบคุณครับขอหัวใจรัวๆให้กับ MC สุดสวยโค้ชกวินาน้องแคทนะครับด้วยนะครับเอาเลยนะส่งหัวใจรัวๆไปเลยนะครับ ก็ <coughs> สวัสดี พี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้นำทุกคนวันนี้นะครับผมบอกนิดนึงนะครับใครที่ยังอยู่ในห้องนี้นะครับ ผมบอกตรงๆว่าคุณจะได้ นะอะไรมากมาย นะครับที่ผมจะ ปล่อยให้นะฮะแต่เสียดายที่ไม่ได้อยู่ในห้องนี้ในวันนี้นะฮะตอนเช้านี้นะเสียดายมากเลยใครที่พลาดโอกาสนะฮะโอเคนะครับผมบอกเลยว่าในยุคของเกษตรยุคใหม่เนี่ย นะครับ ผมบอกก่อนนะฮะว่าอย่างแรกเลยคุณต้องไม่เครียด ต้องไม่เครียด ไอ้ห่าโทษนะฮะใช้คำภาษานิดนึง ทั้งวันเราก็เครียดมาทั้งวันแล้วนะฮะดังนั้นทำเกษตรยุคใหม่ต้องไม่เครียด จริงไหมครับถ้าจริงนะกดหนึ่งมาให้ด้วยนะกดหนึ่งมารัวๆเลย อย่าทำเกษตรแบบเครียดครับ ไม่ต้องฮะไม่ต้องเครียด กดหนึ่งมานะครับ ผมถึงบอกวันนี้โคตรเสียดายเลยนะถ้าใครไม่ได้ฟังเนี่ยโคตรเสียดายมากๆเลย โอ้โห เขาบอกว่า โอ้ขอบคุณครับกับโอ้ทุกเสียงทุกสายนะที่กดหนึ่งมาให้ผมปัจจุบันยังอยู่ด้วยกันนะครับเพราะว่าในพื้นที่ของหนองคายเมื่อวันก่อนที่เราได้บรรยายนะครับในกลุ่มของพี่น้องสปป.ลาวและในพื้นที่ทางขอนแก่นอุดรหนองคายนะครับสกลนครเนี่ยเข้ามากันเยอะมากประมาณ เกือบ100 คนนะครับเข้ามา สนใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับในด้านของเกษตรในด้านของ สินค้าของคอมมอนและก็แผนการตลาดซึ่งบอกกันเลยครับว่ากดกันรัวๆเลยในเรื่องของสินค้าเกษตรนะครับ ตัวไหนบ้างเดี๋ยวเราไปคุยกันดูนะครับ นะครับเมื่อกี้ค้างถึงตรงที่ พี่ท่านหนึ่งได้พูดไว้นะครับเมื่อวานได้ใจมากก็คือเขาบอกว่า ถ้าเขาจะทำเกษตรเนี่ยสินค้าที่น่าจะต้องดีนะครับถ้าไม่ดี นะครับเขา บอกว่านะถ้าข้างนอกเนี่ยมันสินค้าอะไรก็ได้แต่ถ้าสินค้า เกี่ยวกับเกษตรอ่ะ ต้องเข้าเครือข่าย ถ้าของเครือข่ายต้องดีครับโอ้เป็นคำพูดที่บอกได้เลยว่าถ้าไม่ดีจริงมันไม่สามารถเข้ามาใน บริษัทได้ครับอันนี้ต้องบอกก่อนเลยครับ ตรงนี้ได้ยินผมชัดเจนนะครับ
ได้ยินชัดเจนค่ะ
ชัดเจนนะ ครับโอเคนะครับต่อกันเลยนะครับคือเกษตรยุคใหม่เนี่ยวันนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่า ผมจะให้ คำนิยามไปนะครับว่าคุณจะต้องเตรียมอยู่4เตรียมด้วยกัน นะครับใครมีปากกากระดาษจดได้จดนะครับอันนี้ผมให้ทริคความรู้ไปนะครับที่ผมเอาไปใช้อยู่ตลอด นะฮะ4เตรียมนะ เตรียมที่1คือคุณต้องเตรียมในเรื่องของโน้ตฮาวหรือความรู้ คุณจะต้องมีความรู้อะไรบ้าง หนึ่งในเรื่องของ สิ่งที่คุณจะกำลังจะทำ เช่นถ้าคุณ ตั้งใจจะไปปลูกของทุเรียน คุณจะต้องศึกษาในเรื่องของทุเรียน จะปลูกทุเรียนแต่ไปศึกษาเรื่องนาข้าวเอ๊ะมันย้อนแย้งไหมครับ มันย้อนแย้งดังนั้นถ้าจะปลูกทุเรียนก็ต้องศึกษาเรื่องทุเรียนอย่างจริงจัง สิ่งที่ผมจะสื่อก็คือว่าคุณจะต้องศึกษาเรื่องนั้นๆในการที่จะปลูก นาข้าวกับนาข้าวไปเลยครับทำยังไงให้มันนาข้าวเกินนา นะครับ ทำไงให้ได้นา1 ไร่ได้ 1.5 เกวียน นะครับ นะหรือ2 เกวียนไปเลยผมเรียกเกวียนเพราะว่าผมเป็นคนยุคหนึ่งนะ <laughs> นะครับ ยุคหนึ่ง ยุค 90 นะครับ เห็นไหมทำมันก็ต้องรู้เรื่องมันทั้งหมดเห็นไหมต้องเตรียมความรู้ในเรื่องนั้นๆที่คุณกำลังจะทำ นะครับ เตรียมอะไรอีกนะเตรียมความรู้ความรู้ในเรื่องของ ตั้งแต่ เมล็ดพันธุ์ คุณต้องใช้พันธุ์อะไรในการที่จะมาเพาะปลูกในแปลงนาคุณอย่างเงี้ย นะจะเพาะพันธุ์อะไรที่จะมาอย่างพันธุ์ทุเรียนมีพันธุ์อะไรบ้างที่จะเหมาะกับที่ของคุณในการที่จะปลูก พันธุ์นะครับสายพันธุ์ต้องดีเห็นไหม นะครับดินต้องดีเห็นไหมดินต้องดี นะครับผมบอกนิดนึงครับ เมืองนอกเนี่ย ในการเพาะปลูกแต่ละครั้งเนี่ย เขาเป็นระบบมากครับทุกท่าน อันนี้ผมเอ่ยถึงเมืองนอกก่อนยังไม่ได้บอกพูดถึงเมืองไทยเมืองนอกเนี่ยการที่จะไปปลูกเนี่ยเขาจะต้องเอาดินนะที่จะปลูกเนี่ย นะครับเอาไปตรวจทดสอบพิสูจน์ก่อนว่า ดินตรงเนี้ยขาดธาตุอะไร แล้วรัฐบาลเขาเนี่ยก็จะเอาตัวพวกนั้นนะฮะเอามาใส่ให้ ถ้าขาดแคลเซียมเอาแคลเซียมไปใส่เว้ย เห็นไหม มีการสนับสนุนอย่างเป็นระบบ นะครับมีระบบสหกรณ์อย่างเข้มแข็ง สินค้าไหนที่จะออก นะ ถ้าออกเยอะไปราคาก็จะไม่ดีเขาก็จะต้องเก็บไว้มีระบบการจัดเก็บอย่างแน่นหนาเป็นระบบครับ นะชาวนาต่างประเทศนี่ไม่ธรรมดานะทุกบ้านจะต้องมีโรงนามีรถไถมีระบบการจัดการเป็นของตัวเอง นะครับดังนั้น ความรู้จึงต้องสำคัญครับในการจัดเตรียมอะไรต่างๆ นะครับวันนี้บ้านเราล่ะเตรียมไหม โอ้อย่างแรกเลยครับ หาเงินทุนก่อนเลยโอ้บางคนบอกคนจะทำโอ้จะปลูกอะไรโอ้ต้องมีเงินทุน ไม่ทุนไม่พอก็ต้องมีที่อีก มีที่แล้วต้องไปดูอีกว่าที่เหล่านั้นมันใช้ได้ไหมอีก โอ้ยจิปาถะ นะครับ นะพอเอาไปใช้แล้วนี่จะต้องมาหาสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ดีๆอีก นะในการที่เอาไปใช้กับพืชอีกโอ้ยนะครับหลายเรื่องหลายราวเนาะ นี่แหละครับ นะอย่างแรกคือ เตรียมหาความรู้ไว้ก่อนเลย นะครับ ข้อที่หนึ่ง ในเรื่องของความรู้ ในการที่จะต้องเอาไปใช้นะครับนี่เกษตรยุคใหม่ต้องเตรียมความรู้แน่นอน นะครับ สองนะครับ ต้องเตรียมข้อมูลครับทุกท่าน มีความรู้แล้วต้องสรุปเป็นข้อมูลเฉพาะ นะ ในการที่จะเอาไปลงมือทำครับ เฮ้ย เราได้สายพันธุ์นี้มาเว้ยปั๊บเราจะต้องปลูกในพื้นที่อย่างที่ผมบอกมันล้อเขาเรียกว่ามันเป็นวงรอบเดียวกัน นะครับจะต้องสายพันธุ์นี้นะถ้าเป็นนาข้าว ใช้เวลากี่วัน เห็นไหมต้องมีข้อมูลสายพันธุ์นี้มันออกรวงขึ้นมาเนี่ยหนึ่งกอเนี่ยมีกี่รวง ไม่ใช่สเปซสปะเขาทำอะไรก็ ทำตาม ไม่ได้ครับอยากทำก็ทำมันไม่ได้เพราะเราไม่สามารถรู้เลยครับ ว่าคุณจะได้เท่าไหร่ ได้อะไรบ้างกับสายพันธุ์นี้เห็นไหมนาข้าวหรือมันเนี่ยมันจะต้องมีพันธุ์อะไรบ้างที่มันเหมาะกับสถานที่เราเห็นไหม มันต้องเตรียมข้อมูลให้จบ นะครับ นะสภาวะภูมิอากาศทางเหนือ กับทางภาคกลางเหมือนกันไหมล่ะครับมันไม่เหมือนทางภาคอีสานเหมือนไหมครับมันไม่เหมือนทางภาคใต้เหมือนไหมครับมันไม่เหมือนตะวันออกล่ะก็ไม่เหมือน เห็นไหม ดังนั้นสายพันธุ์โอ้บางคนบอกโอ้เห็นเขาปลูกมันทางระยองดีเว้ย นะครับเอาขึ้นไปปลูกทางเหนือเลยเห็นไหม นี่ก็ผิดแล้วถามว่าปลูกได้ไหมได้แต่ผลผลิตอ่ะ จริงไม่จริง เห็นไหมต้องศึกษาต้องหาข้อมูล นี่เตรียมความพร้อมนะนี่แค่เอาสี่เตรียมเนี่ยผมบอกเลยว่ามันยุ่งยาก แต่ มนุษย์เราชอบความยุ่งยากครับ มนุษย์เราชอบความยุ่งยากเป็นที่สุด นะครับเพราะมันท้าทาย มันมีอะไรมันมีสตอรี่ นะครับนะเมื่อมีข้อมูลอย่างเต็มที่ครับ ทุกท่านครับ เตรียมที่3ครับ เตรียมในเรื่องของสถานที่ นะแปลงครับแปลงเพาะปลูก ไหนๆก็ต้องลงทุนแล้ว ไหนๆก็คัดสรรพันธุ์มาแล้วมาดีแล้ว แปลงเพาะปลูกคุณจะต้องเตรียมอย่างดีด้วยครับ เหมือนวันนี้คุณเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี นะครับ เป็นผู้นำที่ดีเข้ามาในแปลงเพาะปลูกอย่างคอมมอนโอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นครับ การเจริญเติบโต เห็นภาพไหมฮะ ลองจินตนาการตามผมไปครับมันเห็นภาพฮะ มันเห็นภาพ เหมือนกันวันนี้มองกลับไปครับเกษตรยุคใหม่วันนี้ สถานที่ เห็นไหมเกิดโครงการพระราชดำรินะครับ เยอะแยะมากมายคลองไส้ไก่เห็นไหมหลายคนก็เอาไปทำโคกหนองนาหลายคนก็เอาไปทำนะครับทำผิดบ้างถูกบ้างแต่ลองไปทำดูถ้ามันถูกจริตก็ไปต่อ แต่ถ้าไม่ถูกจริตกับเราบางคนทำเป็นแบบแนวเศรษฐกิจอย่างเดียว โอ้ธุรกิจอย่างเดียวก็ทำเป็นเกษตรแปลงใหญ่เห็นไหมมันมีหลายอย่างการเตรียมดินเห็นไหมเตรียมแปลงเนี่ยเพาะปลูกนี่อย่างแรกดินต้องดีเห็นไหม ระบบน้ำต้องดี นะครับเอาอย่ารอมาจากตรงนั้นเอาสายพันธุ์ดีก่อนพันธุ์ดินน้ำนะภูมิอากาศสภาวะที่เหมาะสมต้องดี นะครับ นะและคนเพาะปลูกคือตัวเราต้องดีด้วย นะครับผู้เพาะปลูกต้องมีใจด้วยต้องแข็งแกร่งด้วย นะครับ เห็นไหมเกษตรนะฮะเหมือนจะง่ายผมถึงบอกไงว่าวันนี้ผมลงพื้นที่นะในการเข้าไปคุยกับเกษตรกรนะครับอย่างที่สโลแกนผมนะฮะลุยทุกที่ไปทุกสวน นะครับบรรยายแบบกวนๆนะครับ แบบวิชาการเหรอ แต่นิดหน่อย <laughs> กวนๆก็เพราะว่าอย่างนี้ครับเราไปดูในเกษตรกรนะฮะที่ลงไปในพื้นที่เนี่ย สิ่งหนึ่งเขาน่าสงสารมาก เกษตรกรน่าสงสารแบบไหนครับ เกษตรกรเป็นห่วงโซ่อาหารห่วงสุดท้ายของทุนสามานครับผมกล้าพูดอย่างนี้คำว่าทุนสามาน นะฮะ เกษตรกรจะเป็นคนจ่ายตังค์คนสุดท้ายในการซื้อสินค้าครับ แล้วเอาสินค้านะฮะปุ๋ยยาเหล่านั้นนะครับเอาไปทิ้งในนาเอาไปทิ้งในสวนเอาไปทิ้งลงดิน จริงไม่จริงครับถ้าจริงกดหนึ่งไหมผมหน่อยครับ เกษตรกรจะเป็นห่วงโซ่ห่วงสุดท้าย ที่จะต้องจ่ายตังค์ดังนั้นปฏิเสธไม่ได้ ถ้าต้องการให้ผลิตภัณฑ์ผลิตผลพืชผลดีงามต้องจ่ายตังค์ครับ นะครับยิ่งบางคนบอกโอ้ยเดี๋ยวนี้ทำง่ายจ้างมันอย่างเดียว จะ เช่าตั้งแต่ที่ก่อนเช่าที่จ้างไถจ้างพรวน จ้างฉีดจ้าง ทุกอย่างจ้างสุดท้ายครับขายของไปไม่เหลืออะไรเลย นี่ฮะ เพราะขาดการเตรียมพร้อมครับ เกษตรยุคใหม่ ผมบอกเลยครับการเตรียมพร้อมคือสิ่งสำคัญครับ เห็นไหม ความรู้ข้อมูลสถานที่แปลงเพาะปลูกต่างๆที่คุณจะต้องทำต้องเตรียมครับ วันนี้ผมนะครับ การปลูกเนี่ยผมไม่ได้เก่งเท่าเกษตรกรเกษตรกรในพื้นที่เก่งกว่าผมเยอะ แต่การไปสื่อของผมคือผม มีผลิตภัณฑ์ นะดีๆ พ่อแม่พี่น้อง ก็เอาผลิตภัณฑ์ดีๆของผมเนี่ย ไปลองใช้ และถ้าดี มันก็ช่วยลดต้นทุน และถ้าดีพืชผลทางการเกษตรก็ดีขึ้น ก็มากขึ้นก็ได้ผลผลิตที่ดีขึ้นเห็นไหมฮะ ดังนั้นผมไปแบบ ลูกเกษตรกรโดยตรงครับ นะนี่แหละเกษตรยุคใหม่ เข้าใจเข้าถึง นะพึ่งพาได้ นะแต่เงินอย่ายืมครับ เอา กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยนะครับ อ้าวบางคนบอกว่ามาถึงตรงนี้แล้ว ลุงนินเนี่ย เหลืออีกเตรียมหนึ่งนะ เตรียม อีกหนึ่งเตรียมนะเขาเรียกว่าเตรียมตัวเองครับให้พร้อม นะครับมีเตรียมความรู้เตรียมข้อมูลเตรียมสถานที่แหละข้อ4คือเตรียมตัวเองครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในนอกจากสถานที่ตัวเองต้องพร้อมด้วย ร่างกายต้องแข็งแรงด้วย นะ ต้องแข็งแรงนะไม่ใช่โอ้ออดออดแอดแอด จะไปขุด จะไป ปลูกจะไปขุดไม่ไหวไม่ได้ฮะร่างกายตัวเองต้องแข็งแรงด้วย นะครับให้เกิดความสมดุลด้วย นะตัวเองต้องพร้อมเนี่ยนะครับ นะเสื้อผ้าหน้าผมต้องใส่สูทไปทำนาไหมไม่จำเป็น เอาแค่ใส่ ให้มันเหมาะกับสถานที่ครับ เห็นไหมฮะ นะครับเตรียมอะไรอีกสินค้า ผลิตภัณฑ์หรือ นะปุ๋ยยา ให้เหมาะกับ สิ่งที่เราจะปลูกด้วย เห็นไหมครับคือมันเป็นการเตรียมความพร้อมครับ บางคนนะครับขออนุญาตนะฮะ โอ้โห นะเซลล์ถึงบ้านเลยมีพวกเซลล์เยอะครับเดี๋ยวนี้ในเมืองไทยเยอะมากนะมาขายปุ๋ยเลยผมไปเจอที่บุรีรัมย์ครับปุ๋ยเจ็ดสีโอ้แม่เจ้า คนไปฟังเต็มเลยครับสีแดงนะเกี่ยวกับฆ่าหญ้าหว่านลงไปหญ้าตายโอ้โหจ้า ไม่ธรรมดาสีเขียวช่วยในเรื่องทำให้เขียวนะต้นหญ้าต้นไม้เขียวต้น ข้าวเขียว สีน้ำเงินทำให้แมลงตาย สีโอ้โหมันมีเจ็ดสีเนาะผมไล่ไม่หมดหรอกแต่มันบอกว่าแต่ละสีอย่างสีน้ำตาลช่วยปรับปรุงดิน เจ็ดสีอะครบเจ็ดสีอะมันช่วยแต่ละอย่างโอ้แม่เจ้านี่คือปุ๋ยเทวดา ชาวนาเกษตรกรนะซื้อลูกละ690นะครับ690ซื้อกันที20ลูก40ลูกตัน2ตัน3ตันแล้วแต่คนมีเงินครับ นะพอของมาถึงหวานปั๊บไอ้ย่า ทำไม มันไม่ละลายวะมันคืออะไร เอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนเดิมไอ้ทำไมบอกฆ่าหญ้าได้ทำไมหญ้าไม่ตายวะ เห็นนะ ในวงการพวกนี้ครับมีโอกาสแบ่งปันเลยนะครับ ถ้าใครเจอปุ๋ยหลายๆสีเข้าไม่ใช่ไม่ดีนะดูด้วยครับของเขาเป็นปุ๋ยเคมี เคมี NPK แบบไหนปุ๋ยรองเสริมแบบไหนปุ๋ยปรับสภาพดินแบบไหน อินทรีย์แบบไหนชีวภาพแบบไหนลองไปศึกษาดูเดี๋ยวผมจะมีเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาแบ่งปันกันครับแต่ทุกท่านครับเป็นอย่างนี้ครับ เขาจะขุดดินเลยครับจากที่แถวกาญจนบุรีสุพรรณนะครับแล้วมาพ่นสีอยากได้สีอะไรนะฮะเสร็จปุ๊บเขาก็ไปขายทางไหนครับ ไม่รู้ล่ะเซลล์ลงที่ไหนทางอีสานมั่งทางเหนือมั่งและแต่เขาจะไปขาย อันนี้บอกกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะหาผมไม่เตือนดังนั้นนะ เราต้องมีความรู้เกี่ยวกับพวกปุ๋ยด้วย นะครับ นะครับตรงนี้นะต้องสำคัญนะครับขอบคุณครับกับ เลข5รัวๆมานะครับ นะ อย่างฮอเดี๋ยวนี้นะครับเกษตรยุคใหม่นะครับผมได้ฟังกับทางเจ้าของโรงงานท่านหนึ่งท่านบอกได้กล่าวว่า ยุคของการใช้ปุ๋ยเคมีชนิดเม็ดเนี่ยมันเริ่มน้อยลง นะครับ ผมบอกนิดนึงครับว่า ธาตุหลักของปุ๋ยเนี่ยมันจะมี NPK เท่านั้นธาตุหลักนะธาตุรองก็จะเป็นพวกแมกนีเซียมแคลเซียมรองเสริมไปธาตุหลักก็จะช่วยในเรื่องของอะไรครับหนึ่งN เนี่ยช่วยเรื่องของความเขียวอย่างเดียวไนโตรเจนเนี่ยเขียวอย่างเดียว ไม่ได้มีหน้าที่ให้ออกดอกออกผลดังนั้นตัวหน้าเนี่ย นะครับดูแต่ละชนิดพืชด้วยว่ามันเหมาะกับพืชเราไหมเช่นยกตัวอย่าง 4600 นะครับหนึ่งกระสอบเนี่ยในนาข้าวเราของเราเนี่ยเราใช้แค่กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้ามันมี 46% นะ 4600 นะคุณก็ต้องเอาไปใช้ในนาข้าวกี่เปอร์เซ็นต์เช่น1ไร่ใช้แค่ 12% หรือ 15 ไปเกิน 15% คุณต้องรู้เรื่องนี้นาข้าว1ไร่3ไร่1กระสอบเนี่ยใช้ได้3 ถึง 4ไร่คุณต้องเข้าใจบางคนครับโอ๊ยกูไม่ได้1ไร่1กระสอบไปเลยแล้วกระสอบ1ลูกหนึ่งราคาเท่าไหร่ครับ มันเปลืองต้นทุนไปไหมครับ ผมเล่าอีกนิดนึงครับทุกท่านหลายคนอาจจะเคยได้ยินผมเล่าแล้ว เรื่องของยูเรียเนี่ยอันนี้ไม่ได้บาสว่าเป็นยี่ห้อไหนนะครับเรื่องของยูเรียมันมีมานานแล้วมันมีตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2ญี่ปุ่นเนี่ย โอ้ผมบอกเลยหลายคนเข้ามาฟังผมในห้องนี้ถือว่าโชคดีมากญี่ปุ่นเนี่ย ตอนนั้นกำลังทำสงครามกับพันธมิตร นะครับนะญี่ปุ่นเนี่ย นะกับนะเขาเห็นว่ายูเรียเนี่ยเฮ้ยมันเอามาทำระเบิดได้เว้ย ก็ไปเอายูเรียเนี่ยเข้ามาในประเทศเพื่อผลิต ระเบิดครับ นะผลิตระเบิดช่วงนั้นนะญี่ปุ่นดันแพ้สงครามครับทุกท่าน ดันแพ้สงครามก็เลยเอายูเรียเนี่ย นะครับนะก็เลยเอายูเรียเนี่ย นะครับที่เหลือเนี่ยเอามาใส่ต้นผลหมากรากไม้ปรากฏว่ามันเขียวดีมันอะไรดีก็เลยทำขายนะครับนะแต่สิ่งหนึ่งที่ในการทำออกนอกประเทศทำขายมันจะเกิดอย่างนี้ครับทุกท่านเห็นฝ้าเพดานที่เราเอามาบุผนังข้างบนไหม ไอ้พวกนั้นคือปูนนะยิปซัมพวกนี้คือปูน แล้วเขาต้องเอายูเรียเนี่ยมาผสมและยูเรียก่อนจะได้น้ำมันเนี่ยเขาต้องลอกขึ้นมาก่อนข้างมาน้ำมันน่ะอยู่ข้างล่างยูเรียอยู่ข้างบนเขาลอกมามันจะเอามาเป็นเบ้าขายในประเทศไทยไม่ได้ดังนั้นเขาต้องเอาผสมกับปูน ไอ้ที่เม็ดขาวๆนั่นแหละ เขาเรียกว่า ไอ้ฟิลเลอร์อะไรนะต่างๆเนี่ยพวกเนี้ยเอามาผสม พอหว่านไปอ่ะนะครับไนโตรเจนที่ได้จากยูเรียมันก็ลงนะในน้ำเนี่ยมันก็ลงไปสู่นาข้าวไม่มีปัญหาแต่ไอ้สิ่งที่มันตกค้างก็คือปูนไอ้ปูนเหล่านั้นเนี่ยมันจะเคลือบหน้าดินเราไอ้ปีแรกก็ไม่เป็นไรปีสองก็พอไม่เป็นไรปีสามก็ไม่ได้เป็นไรพอปีสี่ปีห้าใช้ทุกปีเข้าคิดว่าพื้นที่นาเราเนี่ยมันมีปูนไหม มันไปเคลือบหน้าดินไหมมันเป็นกรดไหม เห็นไหม นี่คือเราต้องรู้ข้อมูลพวกนี้นะครับดังนั้นนะฮะ ยุคสมัยใหม่เกษตรยุคใหม่ เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้โดรนเริ่มมาเห็นไหมคุณก็ต้องใช้ว่าอะไรที่มันใช้กับโดรนแล้วดี เช่นพวกปุ๋ยน้ำไหม ตอนนี้กระแสเรื่องของการใช้ปุ๋ยน้ำนะครับมันมาเยอะกว่าปุ๋ยเม็ด อะไรที่มันสะดวกง่าย นะครับอย่างในคอมมอนเนี่ยนะครับนะ ที่มีเข้ามาในหลายยี่ห้อนะครับ ที่มีอยู่ก็จะเป็นพวกอย่างเช่นคานาอันเลยนะฮะปุ๋ยหมีขาวเอ้ยนะแล้วก็ในเรื่องของสปีดี้โฟสปีดี้กรีนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ power boom power green มีให้เลือก ไปปรับประยุกต์ใช้ครับทุกท่านนะแล้วได้ข่าวแว่วๆมาเนี่ยนะจะมีปุ๋ยเฉพาะพืชด้วย นะนวัตกรรมทางการเกษตรยุคใหม่ ได้รับการรับรองจากสวทช.ศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์แห่งชาติกำลังจะเข้ามาอีก ผมบอกได้เลยครับทุกท่านว่าวันนี้นะ เกษตรยุคใหม่การเตรียมความพร้อมต่างๆมันต้องมี นะครับมันต้องมี สิ่งที่กำลังจะเข้ามาสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะเอาไปใช้มันเป็นประโยชน์อย่างไร นะครับตรงนี้อ่ะผมให้อีกหนึ่งเตรียมก่อนจากและจบตรงนี้หนึ่งเตรียมเนี้ยนะฮะเขาเรียกเตรียมใจ เราเตรียมความพร้อมทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมใจก็คือ นะสิ่งที่เราคาดการไม่ได้ ฝนฟ้าอากาศยกตัวอย่างเช่นจังหวัดตราดเมื่อไม่กี่วันที่แล้วน้ำท่วม มันเกิดจากอะไรการเปิดประตูน้ำหรืออะไรผมไม่ทราบแต่น้ำมันท่วมแล้วทุเรียนเขาไปจมน้ำอยู่ 3-4 วัน มันมีโอกาสเสียหายเยอะไหมเยอะนี่คือสิ่งที่คาดการไม่ได้ต้องเตรียมใจครับ เราเตรียมทุกอย่างมาพร้อมแล้วสุดท้ายครับสิ่งที่คาดการไม่ได้มันจะมาทำร้ายเราดังนั้น ป้องกันนะทุกอย่างให้พร้อมเลย นี่นะนี่คือเกษตรยุคใหม่ ในแบบฉบับของนะครับลุงนิน นะลุยทุกที่ไปทุกสวนบรรยายแบบกวนๆแต่น่ารักนะครับขอบคุณครับคืนไมค์ให้กับนะครับ MC สาวสวยน้องกวินาน้องแคทครับนะครับมีอะไรเดี๋ยวแบ่งปันได้ครับ